บทที่เมิติปิโสพระควาอาหารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุขโตโลกาิทูนนุตตโตปุริสัธรรมมาสาริสัตสาเทวมนุษสานังพุทโธพระควันติบทที่แสวาคาโตพระวาตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโก ปัจจัตตังเวทิตทพโวิญญูหิติบุติเก้าสุปฏิปันโนพะคะวะโตสศร้าคะสังโฆอุชุปฏิปันโนพะคะวะโตสศร้าคะสังโฆญายะปฏิปันโนพะคะวะโตสศร้าคะสังโฆสามีจิปฏิปันโนพะคะวะโตสศร้าคะสังโฆท่าจิตทางจัตตาริปุริสยุคนิอัฏฐปุริสบุคาลาเอสาพะคะวะโตสศร้าคะสังโฆ อาหุไนโยปาหุันโยทักขิันโยอัญจณีกะระนิโยอนุตตะลังวุญญาเขตังโลกาสาปิบที่สิบจินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปัสสติสเนหังมาตาปิตะวะโอระหังปะโทตันจะมหาราชาตะวังมังโปสังทุโนทีปังกาเลทิวสุโกเทสิกิจิเทโเยสโกปัจชังทัศมิงกินเนวะ ทันตาปิยังกันตังปาริสุโตพระวันตุเมาธิพระรังชนะณเยมะีจินดาปิยังจัตถสัมเพชนาพระหุชนาปิยังลัมะสักะตวาพุทธังนัตนังโอสัทางอุธมังวัาหิตังเทวามนุษยานังพุทธะเตชะนะโสทินานัสันตุปทวาสัพเพ าทุกขาอุปสัมมีตุเตสัคตวาธรรมังนตนางโอสะทางอุตมังวัลังปาริหาหุปะสามะดังธัมมะเตชะนะโสทินานัสสันตุปทวัสเพพระยาอุปสัมมีตุเตสัคตวาสังฆังนตนางโอสะทางอุตมังวัลังอาหุนายังปาหุนายังสังเคเตนะเชนะโสทินานัสสันตุปทวัสเพอ ขาวุปะสะเมตุเตวัที่เจ็ดติติอิโสภควะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจราสัมปันโนสุขตโตโลกะวิทุนันตตโลปุริธสธรรมมาราลทิสัตสาเจวมนุสสางพุทโภคขวันติวัที่แปดสวาฆาโตภคว,วตาธโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโกปจต,ตังเวทิตโพวินจูสิติ บทที่เก <RS> <dunno> ้าสุปฏิปันโนพระภวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระภวโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระภวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระภวโตสาวกสังโฆญาติทางจัตตาริปุริสยุคเนียถาปุริสปุขาลาเอสะพระภวโตสาวกสังโฆอหูไนโยปาหูไนโยทักขิไนโยอัญจลีกัลนิโยอนุตตะลังวุญจะเขตังโลกาสสาติบทที่สิบ จินดามณีปิยังมันดังยะสังถาสังโกนาอุบะอุบะสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพทันจะมหาราชาตะวังมังโผสังทุนโอทิปังกาเลเทโวสุโเทติกิจิเทโวเยสกโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังสังตังสาริปุโตพักวันตุเมอิจิสัพพารัชตะเย พนีจินดาปิยังจะทัศสังสเพนะระหุชนาปิยังมะมะบที่สิบเอ็ดสักตวาพุทธังรัตนังโอสะทางอุตมังวังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตชะนะโสทินาัสันตุปัจจาวัพเพวูปะขาสักวูปะสเมตุเตสักตวาธรรมังรัตนังโอสะทางอุตมังวังปะลิหูปะ สัมมังธรรมเตชะนะโสทินานัสสันตุปทาวาสเปวุปะคะสุเมตุเตสกักรตวาสังคังรัะตะนงังโอสะทงังอุตมังวะลังอาหูนายังปาหุนายังสังคเคเตนะโสทินานัสสันตุปทาวาสเปว,วุโลคะวุปะสะเมตุเตโอชิเกเจตอิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุโทโธ อิชาจเดนะสัมปันโนสุขตโโลกวิทูนอนุตตะโลปุริสธรรมะสารติสัตถาเทวมนุษสานางพุทโธขวันติบทที่แสวากาโตภควตาธมโมสันทิทิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโกปจตังเวทิจโพวินยูหิติบทที่เสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆ Jaya ya, Patipanno Pakawato Sawaka Sangko Sami Ji Patipanno Pakawato Sawaka Sangko ya, Tati e, sa, sa, ta, Tang Chatta Ri Puli Sayu Esa Pakawato Sawaka Sangko Ahunayo Pahunayo Taki Nayo Anca Li Kalaniyo Anutta Lang Munja Ketang Loka Sati Putisip Cindamani Pityang Mentang Mentang ยาสังถาสังโกนางอุปัตสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพธันจะมหาราชาตะวังมังโพสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุโพเสติกินจิเทโวเยสังโกปัจจังทัสมิงกินเนวาธันตาปิยังกันตังสาริบุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะเยมะนีกินดา ปิยังจะถังสัมภชะนีนาภชะนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดสักตะวาพุทธังรัตนันงโอสัตังอุตมังมวะลังหิตังเทวะวะนุสานังพุทธะเจนะโสทินาัสันตุปตะวะสาเพลทุกขาวุปสเมตุเตสักตะวาธรรมังรัตนันงโอสัตังอุตมังมวะลังประลิหาหุปะสมัมมนา ธรรมเตชะนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพพระยาวูปะสะเม,มตุเตสักกะตวาสังขังรัตนางโสัาทางอุตมังวังนาหุนายังปาหุนายังสังฆเตชะนะโสทินานัสสันตุปทวาัสาัพเพโลคาวูปะสะเม,มตุเต